สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้ แอดจะลงเป็นหลักสิบบนเนาะค่ะ หลักสิบบนลาวพัฒนาซึ่งเฮาลงหลักหน่วยลงไปแล้วงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่สี่กับหนึ่งมาสี่เนาะค่ะ งวดนี้ชนกันอีกพี่น้องจะมาบอเนาะค่ะ เฮามาเบิงชุดหลักสิบกันเลยเนาะค่ะชุดหลักสิบหลุดมาอยู่สูตรเดียวพี่น้องงวดที่บังหนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิงคำเตือนกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อ่ามื้อนี้ให้พี่ให้น้องโชคดีไปน้ำกันสมองสุบอนเด้อค่ะขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกก่อนเนาะค่ะ กับชุด หลักสิบบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ สูตรนี้ลดพี่น้อง นะคะ แอดแกะออกมาเอาตัวเทียบชนกันอยู่เนาะค่ะเอาชุดนี้กับอีกชุดหนึ่งเทียบชนกันเนาะค่ะหันเอาลงพี่น้องค่ะสิว่ามันหลายเนาะมันเป็นชุดหลักสิบ ขัดออกมาไว้แต่มือพุ่นละค่ะพี่น้องที่พระท่านได้เอาลงเนาะค่ะบ่ได้เอาลงว่าแอดยานว่ามันหลายเนาะค่ะ นะคะ มันชุดหลักสิบแหงหลายแหงดีที่แอดว่า เจ็ดสี่เพราะว่ามันเป็นปักหลักอยู่แล้วเนาะค่ะ ปักหลักอยู่แล้วพี่น้องค่ะ เฮาบ่ได้ว่าถ้าชุดสิบหน่วยนะปวดหัวตืบเลยล่ะค่ะ เลขความฝันของรัฐบาลไทยมื้อนี้แอดก็ยังฟันไปอยู่ที่ลาวนำเนาะค่ะ แอดก็ยังมั่นอยู่ที่หกเก่าคือเก่าพอเมื่อคืนฝันย้ำว่ามีพระชายเขามาเฮียนอีกเนาะค่ะ กับฝันเก่าเมื่อวานนี่มันออกน้อยไปแล้วพี่น้องนี่แหละอันที่มัน จะมาให้บ่นะคะเมื่อวานนี่ออกน้อยวี่เลยไปเลยเนาะค่ะ สองบวกเจ็ดได้เก้าเนาะค่ะ สองบวกเจ็ดได้เก้านะคะ ได้เก้าสองบวกเจ็ดได้เก้าเก้าบวกสี่ ได้สิบสาม สามบวกห้าคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้ศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง สามแปดศูนย์ที่สูตรนี้ที่หนึ่งเนาะค่ะ สามแปดศูนย์เนาะค่ะไปสูตรที่สองกันเลยเนาะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ สี่ ห้าหนึ่ง สองเจ็ดสี่เนาะค่ะพี่น้องผล ค่ะ บวกกันตามนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องห้าบวกกันสามครั้งห้าสามสิบห้า ยกไปแต่ห้า ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะ สองสามเป็นหก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า ได้สามกับห้าพี่น้องสูตรนี้เนาะค่ะ ชนแล้วหนึ่งตัว นะคะได้สามกับห้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเนาะค่ะ สูตรนี้เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ที่หลักสิบบนเนาะค่ะ หลักสิบบนซึ่งเข้าลงหลักหน่วยไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เนาะค่ะ หลายท่านที่ว่าอ่าได้ทั้งบนทั้งล่าง จับได้คมมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะจับได้คมก็แอดอีกเลยนะคะ แอดเป็นผู้เฮ็ดสูตรบางครั้งเฮาก็บ่กล้าจับหลายคู่พี่น้องมันเป็นต้นทุนเนาะค่ะแอดก็เกรงใจพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าตัวแอดเองเวลาจับเวลา เล่นนี่แอดก็จะหนึ่งคู่เท่านั้น มาคือมาหลุดคือหลุดพี่น้อง ดวงเฮาดีกับมาดวงเฮาบ่ดีกับหลุดเท่านั้นล่ะเนาะค่ะ อ้าวบวกเลย สองบวกกันสี่ครั้งสองสี่เป็นแปดแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ยกมาแต่ห้าห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สองบวกสองได้สี่สี่บวกสองได้หก เอาเอา สองสี่หกเนาะค่ะ ค่ะ ที่สองสี่หกค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สูตรนี้ที่เดินยาวๆ หลุดแล้วเทื่อนึงเนาะค่ะ มื้อนั้นก็ไปอยู่หลักหน่วยผลพี่น้องไปอยู่หลักสิบให้เนาะค่ะ ไปอยู่หลักหน่วย มื้อนี้จะกลับขึ้นมาได้บ่เนาะค่ะ สูตรปักหลักนี่มันมันหลุดง่ายพี่น้อง นะคะมันหลุดง่าย สี่ ห้าหนึ่ง สองเจ็ดสี่ นะคะ สี่หน้าสี่หลังเดี๋ยวพี่น้อง สี่สามสิบสอง ยกมาสองหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสองเป็นสี่ยกสี่มา สี่สี่สิบหก หก บวกสี่ที่ยกมาได้สิบสิบคือศูนย์ ชักสามลงมา สามบวกห้าคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้ศูนย์ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า สามแปด ศูนย์ห้าพี่น้อง สามแปดศูนย์ห้า เอาไปเทียบชนกันเบิ้งบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่า เป็นตามาบอนะคะ สูตรนี้เดินอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ชนกันหรือยังชนที่ตัวไหนเนาะค่ะ ต้องเอาเขายังสี่พี่น้องถ้ายายแล้วมัน เก็บบ่ได้หมดเวลายกกล่องเนาะค่ะ แคปเอาค่ะพี่น้องสิบบน ชนกันที่สามสามสูตรเนาะค่ะ สามอยู่สามสูตร แปดสองสี่สองศูนย์สองสองกับหกอย่างละสูตรเนาะค่ะ อ่าตอนนี้ชนกันอยู่ที่สาม เม็ดเดียวเนาะค่ะสามสูตร ที่หลักสิบบนเนาะค่ะ ที่นี่นะคะ อ่าแอดขัดออกมาไว้ก็มีหลายสูตรที่บ่ได้เอาลงเนาะค่ะ อ่าอยู่ในนี้มีชน สาม นะคะ ชนสาม สามสูตรนะคะ สามสูตร มีสี่อยู่สูตรเดียวเนาะค่ะ ชนสาม ที่หลักสิบบนเนาะค่ะ ชนสาม ชนสามรองสี่เนาะค่ะที่หลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้องแอดจะคัดงานไปพร้อม เนาะค่ะ อ่ะแปดหรือจะเอาศูนย์ดีพี่น้องนะคะ แปดก็สามสูตร ศูนย์ก็สามสูตรนะคะ เนาะค่ะ อ่า พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะ แอดจะลงชุดเต็มให้ไวเลยค่ะ นะคะ เอาชนสามเด้อค่ะ พี่น้องชนสามอยู่สามสูตรเนาะค่ะสามสูตร เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลมกำลังมาพี่น้อง